ในแวดวงบาสเกตบอลของฝั่งอเมริกามีหลายต่อหลายคนนะครับที่ให้ความสนใจกีฬาฟุตบอลในยุโรป และมีเหล่าสตาร์มากมายที่ชื่นชอบสโมสรชั้นนำผ่านเพื่อนๆนักกีฬาต่างประเภท มีทั้งเชียร์แบบจริงจังตั้งแต่เด็ก และบางคนถึงขั้นนำเอาวิสัยทัศน์ในฟุตบอลมาใช้กับเทคนิคการเล่นของตัวเองที่ เอ็น บี เอ วันนี้ทีมงาน FootballMax จะขอพาทุกท่านไปดูกันว่ามีซุปตาร์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ คนใดที่รักและเชียร์ทีมฟุตบอลในยุโรปกันบ้าง ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ฟุตบอลอัดแน่นจากทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับ มากันที่คนแรก LeBron James เชียร์ลิเวอร์พูลซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งแห่งวงการยัดห่วงแห่งยุคนะครับ LeBron James ฟอร์เวิร์ดตัวเก่งของลอสแอนเจลิสเลเกอร์สทีมแชมป์ เอ็น บี เอ ซีซั่นล่าสุดนะครับ แอล บี เจ ไม่ได้เพียงแต่เชียร์ลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับ แต่เขายังเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นของสโมสรหงส์แดงอีกด้วย ผ่านเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ในโลกทวิตเตอร์ของเจมส์เต็มไปด้วยการสนับสนุนทีมลิเวอร์พูลและเขายังเคยปรากฏตัวที่สนามแอนฟิลด์หลายต่อหลายครั้งเพื่อเชียร์ทีมรักของเขา และแน่นอนนะครับเขายังร่วมแสดงความดีใจกับทีมตอนที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกด้วย คนต่อมาสตีเฟ่น เคอร์รี่เชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงพอยการ์ดมือยิง สาม แต้มดีกรีแชมป์ สาม สมัยจาก Golden State Warriors มีความสัมพันธ์อันดีกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเขามักจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับเนย์มาร์ด้วยความที่ทั้งคู่เป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการ และยังมีการแลกเสื้อกันที่สนามปาร์คเดอแปรงมาแล้ว สเตฟเองก็เคยเดินทางไปชมเกมที่ เป แอส เช ลงเล่นและได้รับเกียรติให้เป็นคนสัมผัสบอลเปิดเกมณกรุงปารีส ขณะที่เนย์มาร์เองก็มักจะเดินทางไปชมเกมที่ Oracle Arena สนามเก่าของสะพานทองอยู่บ่อยๆด้วยเช่นกัน คนที่ สาม ยานิส อันเตโตโกเอมโป เชียร์อาร์เซนอล เจ้าของตำแหน่ง เอ็ม วี พี สอง สมัยซ้อนนะครับ ปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ฉายา Greek Freak จากทีมมิลวอกกี้บัคเติบโตด้วยการเล่นฟุตบอลที่ประเทศกรีซนะครับ และมีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวนั้นชื่นชอบอาร์เซนอลเป็นอย่างมาก เขาได้เปิดเผยผ่านสื่อหลายต่อหลายครั้ง ผมมีความสุขในฟุตบอลในสมัยก่อน ผมเป็นหนึ่งในแฟนบอลอาร์เซนอล ลึกๆแล้วผมก็ยังคงเป็นแฟนอาร์เซนอลอยู่นะครับ หนึ่งในบทสัมภาษณ์ของยานิส นอกจากนั้นเขายังชอบเล่นเกมฟีฟ่าและชอบพูดถึงเรื่องฟุตบอลอยู่ตลอดเวลา คนที่ สี่ ลูก้า ดอนชิชเชียร์เรอัลมาดริดสำหรับผู้เล่นดาวรุ่งพุ่งแรงในปัจจุบันอย่างลูก้า ดอนชิชฟอร์เวิร์ดตัวเก่งของดัลลัสเมเวอริกที่สร้างปรากฏการณ์อย่างมากใน เอ็น บี เอ แน่นอนว่าคงเชียร์ทีมไหนไปไม่ได้นอกจากเรอัลมาดริดเพราะการ์ดฟอร์เวิร์ดชาวสโลวีเนียน เป็นแชมป์บาสเกตบอลกับทีมยัดห่วงอย่างราชันชุดขาวตั้งแต่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี แถมในสมัยเด็กเจ้าตัวยังเคยเล่นฟุตบอลด้วยเช่นกัน แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจก้าวสู่เส้นทางของบาสเกตบอล คนที่ ห้า สตีฟ แนช เชียร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์ สตีฟ แนช เฮดโค้ชคนปัจจุบันของบรุกลินเน็ตอดีตกะอัจฉริยะจากฟินิกซ์ซันเป็นแฟนฟุตบอลของท็อตแนมฮอตสเปอร์มาตลอดเวลาในชีวิตของเขา คุณพ่อของเขาเติบโตมาในย่านท็อตแนมเช่นเดียวกับปู่ของเขาทั้งครอบครัวเป็นแฟนบอลไก่เดือยทองมาโดยตลอด ไม่ใช่แค่นั้นนะครับแนชยังเคยเข้าไปเล่นฟุตบอลกับสโมสรมาแล้วด้วย และเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับวงการลูกหนังมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันยังมีสถานะเป็นเจ้าของร่วมของสโมสรแวนคูเวอร์ไวท์แคปทีมดังจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อีกด้วย รวมถึงเรอัลมายอร์กาที่สเปนอีกหนึ่งทีม คนที่ หก พอล กาซอล เชียร์บาร์เซโลนา พอล กาซอล เซนเตอร์มากประสบการณ์ชาวสเปนนะครับ เกิดที่แคว้นคาตาลัน และแน่นอนว่าเขาคือแฟนฟุตบอลของ เอฟ ซี บาร์เซโลนา แล้วเจ้าตัวกับน้องชายฝาแฝดอย่างมาร์ค ก็ยังเคยเป็นผู้เล่นของทีมบาสของบาร์ซ่าด้วยเช่นกัน พอลนั้นได้ออกสื่อกับทางบาร์ซ่าอยู่บ่อยครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ถึงลีโอเนลเมสซี่ ถ่ายรูปคู่กับอันเดรส อิเนสตา เรียกได้ว่าเป็นแฟนบอลท้องถิ่นอย่างชัดเจน แม้ว่าปัจจุบันตัวจะอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ตาม คนที่ เจ็ด เควิน การ์เน็ต เชียร์เชลซี อดีต Power Forward ชื่อดังดีกรีแชมป์กับบอสตันเซลติกเมื่อปี สองพันแปด เปิดเผยว่าเขาคือแฟนทีมของเชลซี แต่ตัวยังเคยไปเยี่ยมห้องแต่งตัวของผู้เล่นสิงโตน้ำเงินครามมาแล้ว และยังไปชมเกมที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกหลายต่อหลายครั้งนะครับ เมื่อปี สองพันสิบสี่ เชลซีได้โพสต์ภาพของ เค จี ลงในทวิตเตอร์ เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าตัวได้เดินทางมายังห้องแต่งตัวที่เดอะบริดจ์ในฐานะนักท่องเที่ยวคนหนึ่งอีกด้วย และคนสุดท้ายนะครับ โคบีไบรอัน เชียร์เอซีมิลาน ตำนานนักบาสผู้ล่วงลับโคบี้ไบรอันคือแฟนบอลตัวยงของเอซีมิลานทีมดังจากเกาโชเซเรียอาอิตาลีสมัยเด็ก เขาเติบโตที่แดนมักกะโรนีและเป็นแฟนบอลทีมนี้มาโดยตลอด เขาเคยปรากฏตัวในสนามซ้อมของปีศาจแดงดำมาแล้ว และในบางการสัมภาษณ์ เขาก็พูดถึงทีมนี้อยู่เสมอๆ และแน่นอนว่าวันที่โคบี้เสียชีวิต สโมสรเอซีมิลานก็ร่วมแสดงความไว้อาลัยกับสุดยอดผู้เล่นจากลอสแอนเจลิสเลเกอร์คนนี้ด้วยเช่นกัน ก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะ สามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax